Gets to go and officially meet the boss at the office and get to live with him and sell things with him and hopefully be able to sell a lot. <laughs> น้ำหอมตัวโปรดคือกลิ่นไหนคะ ของ MGI นะคะไพลินเพิ่งสั่งมายังไม่ได้เลย เดี๋ยวจะมาลองด้วยกันค่ะ จะได้ first reaction first impression ค่ะ Makeup like this so nice on camera. Thank you. วันนี้สวยจังค่ะ จริงๆก็สวยทุกวันขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปเดินเล่นกับครูปามานะคะ ไปเรียนเดินไม่ใช่เดินเล่น จริงๆแล้วก็เหมือนเดินเล่นนะ <laughs> อย่าเอา QR code ขึ้นบ่อยนะคะ ทุกคนค่ะไพลินเพิ่งเอา QR code ขึ้นไปรอบเดียววันนี้นะคะ วันนี้อยากจะชวนคนเข้าด้อมเพิ่มนะคะ วันนี้อยากจะได้คนเข้าด้อมสัก500คนจะเป็นไปได้ไหมคะ ตอนนี้300กว่า สวยมากขอให้ได้หมดนะคะ ขอบคุณนะคะ ถนัดภาษาอะไรมากที่สุด ภาษาอังกฤษค่ะ พักที่บ้านหรือคอนโดคะ ที่บ้านค่ะ กดหมาล่าได้นะทุกคน MUT Phuket 2025 is highly for sure 100%. Thank you. From your lips or your fingers that you types to God's ears and Piko Kim's ears and Pinawat's ears, <laughs> Pipon's ears, แม่ M's ears, everyone's ears. <laughs> กดเข้าด้อมแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าเอา QR ขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวปิดจะเสียหายค่ะ กดแล้วค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ มีคนเตือนอย่าเอา QR ขึ้นเลย งั้นไพลินแปะลิงก์ไว้หน้าโปรไฟล์แล้วนะคะ ทั้งแอปนี้แล้วอีกแอปหนึ่งนะคะ จะไม่พูดชื่อแอปนะคะ เดี๋ยวโดนแบนนะคะ เพราะว่า I love TikTok นะคะ <laughs> Never thought that I will buy something from live until you're beautiful attracted me ค่ะ Thank you. Thank you so much. I'm so happy. I'm so happy anytime that I can make someone add to cart and check out. <laughs> Thank you. ฝึกเดินเยอะๆนะคะ เราเชื่อทัศนคติคุณไพลินขอบคุณนะคะ ก็จะพยายามฝึกให้เยอะๆเลยค่ะ ทั้งที่บ้าน แล้วก็ไปเรียนเดินกับครูปาบ่อยๆนะคะ จากด้อมวีนะมาให้กำลังใจไพลินนะครับสู้ๆๆขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลย ฝากเข้าด้อมกันด้วยนะคะ ขอคนเข้าด้อม500คนนะคะ วันนี้ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> 3รอบเนาะต้องพูด3รอบ QR ขึ้นได้นะคะ แต่ห้ามเกิน ทีละ10วิ โอเคค่ะ เมื่อกี้โดนเตือนแล้วค่ะ จริงเหรอคะเขาเตือนเพราะ QR เหรอคะ เพราะว่าไพลินเอาขึ้นมาแค่5วิเอง ยิ่งพูดยิ่งสวยขอบคุณมากนะคะ ทุกคนเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถามคำถามได้เลยนะ แต่ว่าอย่าลืมกดตะกร้าให้ด้วยนะคะ <laughs> กดตะกร้าให้ไพลินหน่อยนะ จะได้ขายให้บอสเห็นนะคะ กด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 ตะกร้าค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็จะพยายามไลฟ์ให้นานที่สุดที่จะไลฟ์ได้นะคะ วันนี้มี power bank แล้วนะคะ ใหญ่มาก แบตจะได้ไม่หมดนะคะ ชอบมีขนหมามาติดหน้าตอนไลฟ์มากเลยอ่ะ ไพลินไม่ไปเล่นน้ำนะคะ ไม่ไปเล่นน้ำค่ะ วันนี้มีเรียนเดินกับครูปลามานะคะ <laughs> ปกติมันจะขึ้นนะคะว่าทำอะไรผิด มันแค่บอกว่าเป็น violation อะไรสักอย่างค่ะ คนสวยเริ่มทำแคมเปญแล้วยังคะ จะได้ช่วยกด แคมเปญของ อ๋อพี่ณวัฒน์ใช่ไหมคะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มวันแรกวันนี้นะคะ ก็มี5วันถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้วันที่13ได้ถึงวันที่18ก็จะต้องทำยอดวันละประมาณ 200,000 บาทนะคะ 5วันจะได้ ถึง1ล้านบาทนะคะ ทุกคนก็ช่วยฝากกดให้ไพลินด้วยนะคะ จะได้ไปเจอพี่ณวัฒน์ พี่ณวัฒน์จะได้ช่วยไพลิน ทำยอดขายให้เพิ่มขึ้นเยอะๆนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีB business นะคะ ก็จะไม่รอดนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ส่งสติกเกอร์ ขอบคุณที่ทุกคนที่กดตะกร้า ขอบคุณที่คนที่กดหัวใจให้นะคะ ขอให้ไพลิน mass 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 ค่ะ คนสวยขอบคุณมากเลยค่ะ ลองนับดูค่ะ 5 4 3 2 1 กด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 นะคะ กดเลย จะรออะไรคะ กดเลย ป๊อปคอร์นอร่อยมาก เอาป้ายขึ้นไหมว่าทำยอด ทำยังไงคะ มันจะต้อง 5 4 3 2 1 กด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  ทุกคนค่ะ ฝากกดพร้อมกันเลยนะ 5 4 3 2 1 กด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  แป๊บมีคนเขียนว่าแป๊บด้วย อีกแป๊บนึงจะกดให้เหรอคะ ทำแคมเปญนี่คือไพลินสามารถกดแคมเปญขึ้นมาบน ไลฟ์ได้ไหมคะว่าวันนี้เรา อยากได้ยอดเท่าไหร่ แล้วเราต้องทำยอดเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูให้ว่าเอาป้ายขึ้นยังไง โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณ Miss Thailand นะคะ ช่วยลงตลอดด้วย เดี๋ยวไปดูให้ว่าเอาป้ายขึ้นยังไง โอเค ยอดเท่าไหร่แล้วคะ ขอเช็คแป๊บนึงนะคะว่ายอดเท่าไหร่ ยอดแค่ 4,000 บาทเองค่ะทุกคน วันนี้คนอาจจะดูน้อยเนาะ เพราะว่าทุกคนอาจจะไป เล่น สงกรานต์ วันนี้วันหยุด ไพลินลองเปลี่ยนที่ไลฟ์ดูด้วยนะ มันคือการเรียกยอดคนดูไปอีกแบบนะ วันก่อนก็ไลฟ์ข้างล่างแล้วนะคะ ทานข้าวไปด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ มีออกกำลังกาย ทุกคนที่อยู่ในด้อมไพลินแล้ว เดี๋ยวจะมาแจ้งนะคะ ว่าจะออกกำลังกายกี่โมงกับเทรนเนอร์นะคะ สามารถออกตามได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้อยู่ในด้อมก็ ฝากกดด้วยนะคะ ไพลินแปะลิงก์ไว้หน้าโปรไฟล์ เมื่อกี้เห็นเขาเตือน เรื่องชู QR นะคะ ก็ จะ ไม่ชูนะคะ ทุกคนขอแบบว่าทำอันนี้หน่อยได้ไหม เห็นว่ากินขนมไปแล้วมันมีเศษขนมนิดนึง เดี๋ยวไพลินจะขอ เนี่ยมันมี violation อีกแล้วทุกคน มันไม่ใช่เพราะชู QR นะ เมื่อกี้มันบอกว่ามี violation อะไรสักอย่าง แต่เดี๋ยวขอทำอันนี้หน่อย ดูดฝุ่น ไลฟ์ไปด้วย ดูดฝุ่นไปด้วย โอเคค่ะทุกคนขอโทษ เสียงมันแรงมาก มันน่าจะน่ารำคาญมาก แต่ว่ามันจำเป็นค่ะที่จะต้องดูด ขนมเสียงขนม ลองหา iPad มาโชว์ยอดดูค่ะ แฟนๆ จะได้ช่วยกระตุ้นยอดได้ iPad เราต้องเข้า TikTok เนาะ เราต้องเข้า TikTok แต่ว่าไพลินไม่ได้มีแอป TikTok อะ You have the popcorn now, yay, yes. กดปรับปรุง กดสติกเกอร์เขียนเลย มันเขียนตรงไหนคะว่าปรับปรุง อาจจะต้องให้ เสียงเบาลงเลย อาจจะต้องให้เพื่อนที่เป็น moderator ช่วยกดนะคะ กดปรับปรุง กดสติกเกอร์เขียนเลย แล้วต้องเขียนว่าอะไรคะ เสียงในฟิล์ม QR อยู่กล่องคอลลาเจน ไหน ไหนไหนไหน อันนี้มันเป็น QR เหรอคะ โอเค งั้นเราเอากล่องคอลลาเจนออกดีกว่าเนาะ โอเค งั้นเอามาวางแค่นี้ ดีไหมคะ เสียงดังฟังชัดแล้วค่ะ สุดยอดมากค่ะ ตาดีมาก จริงค่ะ เมื่อกี้มันเป็นแบบ QR สะท้อนแสงอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเห็น ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ก็จะไม่มีคำเตือนแล้ว เขียนว่าทำแคมเปญบอสณวัฒน์ยอด1ล้านภายใน5วัน โอเคค่ะ ฝาก moderator ทำให้หน่อยนะคะ ติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาแชร์ ตอนนี้กี่วันแล้วคะ วันนี้ไลฟ์วันที่4นะคะ วันที่4เองแล้วบอสก็ให้มาเริ่มทำแคมเปญแล้ว สูงเท่าไหร่คะ สูง 171 เซนค่ะ Thank you for the rose เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกคน 5 4 3 2 1 กดตะกร้านะคะ กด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 เลยค่ะ ป๊อปคอร์นอร่อยมาก เมื่อกี้กินไม่หยุด ตอนนี้ก็จะต้องเบรกแล้วค่ะ เพราะว่าดึกแล้วไม่ควรจะกินของหวานอย่างนี้นะคะ แต่เมื่อกี้มันเบรกไม่ได้จริงๆ กินไม่หยุดเลย เป็นกำลังใจให้นะคะจากด้อมบอส บอสมีด้อมด้วยเหรอคะ อยากจะเข้าด้อมบอสเลยอ่ะ ด้อมบอสคือหาได้ไงคะ บอสมี QR ให้พวกเราไหมอ่ะ ยิ้มแล้วสวยมาก ไม่ยิ้มก็สวยมาก ขอบคุณค่ะ พยายามขายไปทีละตัวละขอยอดและตั้งเป้าถึงเป้าแล้วค่อยเปลี่ยนสินค้า ตะกร้าหายเหรอคะ ทำยังไง ช่วยกันเคาะจอ ตะกร้าขึ้นแค่สองอย่างค่ะ ทำไงดี แจ้งบอสเรื่องแคมเปญหรือยังคะ แจ้งแล้วนะคะ ตะกร้าหาย ตะกร้าหาย ทำยังไง มอดนี่ช่วยได้ไหมคะ หรือว่าไม่ได้ Moderator เป็นคนช่วยปักตะกร้าได้ไหม หรือว่าไพลินต้องเริ่มใหม่ ทำไงดีอ่ะ violation แล้วตะกร้าหาย ทุกคนช่วยแนะนำหน่อยนะคะ พี่แนะนำตัวเองภาษาอิงได้ไหมคะ ได้ค่ะทุกคนแต่ว่า ขอเริ่มใหม่ดีกว่าค่ะ ขอเริ่มใหม่ เดี๋ยวจะแคปอันนี้นะคะว่าขายไปได้เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวจะต้องเริ่มใหม่ปักตะกร้าใหม่นะคะ เพราะว่ามันหายไปแล้ว เสียดายยอด เดี๋ยวแคป Make sure the QR and the products aren't showing your life can be violated for that. โอเค เอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวเริ่มใหม่นะ เพราะว่าตะกร้าเราปลิวนะคะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวจะขอแคปยอดที่เพิ่งทำได้เมื่อกี้นะคะ เราจะได้เอาไปแบบบวกกันนะ โอเค ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไพลินจะเริ่มไลฟ์ใหม่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะคะอีก1 นาที